สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ผมจะพามาชมบอนนะครับ บอน ขึ้นอยู่ในลำธารข้างๆบ้านพี่สาวผมนะครับ นี่นะครับลำธารนะครับ ลำธารน้ำใสมากนะครับ ดูสิครับบอนสูงไหมฮะ ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ บอนนี่ก็คือนี่ สูงสองเมตรกว่าเลยนะครับ มาดูกันนะครับ นะครับ สวยไหมครับ ใหญ่มากเลยนะครับ บอนชนิดนี้นะครับ ทานไม่ได้นะครับแต่ว่า ไหลของเขาเนี่ยสามารถเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกทานได้นะครับ หรือว่า ยอด ยอดกลมๆที่เพิ่งจะขึ้นมา ยอดแบบนี้นะครับ ยอดแบบนี้สามารถเอาไปแกงได้นะครับ นี่นะฮะ แต่ว่าทางของเขาหรือว่าหัวของเขาเนี่ย ทานไม่ได้นะครับ สวยไหมครับ สวยมากครับ นี่นะฮะ กล้องข้างหน้าเนี่ยมันจะมัวมัวนิดนึงนะครับ เนี่ยเป็นบอนพื้นบ้านเลยนะครับขึ้นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ตามริมสวนริมไร่นะครับ นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับของคนในในพื้นที่นะครับ ดูสิครับก้านเขาสูงเกินสองเมตรเลยนะครับ ใบก็สวยมากนะฮะ แต่ว่าใบเขาจะเขียวนะครับ นี่ครับ มีลายทุกใบเลยนะฮะ ลายเหมือนลายไอศกรีมเลย ครับ น้ำใสมากเลยนะครับ นะ ดูสิครับสวยไหม สองข้างทางเลย นี่ผมเดินอยู่ในลำห้วยนะครับ ในลำห้วยนี้ก็จะเป็นมีทรายนะครับเป็นทรายนะครับ นะครับ สวยมากนะ ใครรู้จักว่าบอนชนิดนี้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์ แนะนำผมได้นะครับ เป็นบอนที่ต้นทานไม่ได้หัวทานไม่ได้นะครับ แต่ว่า ยอดของเขาแบบที่ยังแหลมๆอยู่นะครับ ยอดแหลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ไหลของเขาเนี่ยครับ ไหลแบบนี้นะครับอันนี้ทานได้นะครับ ถ้าขึ้นอยู่ในน้ำก็จะเป็นไหลแบบนี้นะก็จะมีไหล บอนจำพวกนี้อาจจะเป็นพวก Colocasia นะครับเนี่ย Colocasia ไม่ใช่อะโลกาเซียนะครับ เป็น Colocasia นะครับเพราะว่าเป็นแบบชนิดที่มีไหลนะครับ มีไหลเหมือน เหมือน Black Magic นะครับ มีไหลเหมือนบอน Black Magic นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น ตระกูล Colocasia นะครับ ไม่ใช่อะโลกาเซียแน่นอนนะครับ หรือถ้าผมเรียก ผิดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ดอกเขานะครับ นี่ดอกสุกแล้ว สูงมากเลยนะครับ สูงจริงๆนะครับ คลิปมองมากเลย ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ หากท่านกดติดตามไว้เวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็ จะได้รับชมก่อนใครนะครับคลิปนี้ผมจะถ่ายสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ สวยนะครับ